Okay, so that's going to be all for today. Thank you. ฟิลิปปินส์
อ่า
สอนภาษาอังกฤษตั้งแต่ชั้นเป็นอังกฤษสื่อสาร
เป็นอังกฤษสื่อสาร
ตั้งแต่
สื่อสารเลย
ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่
皆さん、おはようございます。นาวังศึกษาวิทย์学校へようこそ。私、日本語先生のノドワードと申します。どうぞよろしくお願いします。
我是汉语老师，认识大家我很高兴，谢谢。
ภายใต้ความปลอดภัยข้อแรกเลยนะครับปลอดภัยจากเชื้อตัวนี้นะครับ นโยบายข้อที่สองก็คือการจัดการเรียนการสอนต้องมีคุณภาพนี่คือข้อที่สองนะครับและข้อที่สามข้อสุดท้าย นักเรียนต้องเรียนอย่างมีความสุข อันนี้คือนโยบายที่เราได้รับมาจากท่านเราจะเน้นที่ผู้เรียนนะครับที่ไม่มีความเสี่ยงนะครับ ไม่มีเชื้อนะครับเราก็จะ ให้มาเรียนตามปกติเหมือนที่เราเคยเรียนแต่ก่อนนะครับในห้องเรียน มีครูมีนักเรียนอยู่ด้วยกันนะครับแต่มันประเด็น
เน้นวิทย์คณิตภาษาอังกฤษพวกเนี้ย นะครับ เรามีห้องเรียนพิเศษอยู่4ห้องแล้วเนี่ยปีที่แล้วมีม.1 กับม.4 4/3 กับ 1/8
แออัดม.ต้นเราจะให้รับประทานอาหาร เที่ยง พร้อมก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 11.50 ไปจนถึงเวลา 12.40 นะครับเราจะมีช่วงเวลาที่ แบ่งแบบช่วงชั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับ
นี่ก็จะเป็นการ สรุปผลงานนะคะในรอบปีที่ผ่านมาค่ะกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะโรงเรียนของเราจะแจ้งให้ลูกๆนักเรียนรับทราบว่าแนวปฏิบัติในการหยุดพักรักษาตัวตอนนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะนั่นก็คือถ้านักเรียนติดเชื้อ ก็ให้หยุดรักษาตัวกักตัวตามมาตรการของสาธารณสุขซึ่งใช้เวลาประมาณ10 วันก็คือ7 บวก 3ใช่ไหมคะ
ขอชี้แจงเกี่ยวกับประกันชีวิตสักนิดหนึ่งนะครับ ก็มีหนึ่ง เสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุทั่วไปเนี่ยเขาจะจ่ายให้100,000 บาท สอง สูญเสียอวัยวะสายตาการรับฟังการพูดออกเสียง สาม การรักษาพยาบาลต่ออุบัติเหตุแต่ละครั้ง 10,000 บาท ไม่เกิน 10,000 บาทหรือเท่าที่จ่ายจริง อันนี้ต้องมีใบ รับรองแพทย์มีใบเสร็จ เพื่อที่จะมาส่งเคลมกับบริษัทนะครับ
ผู้อำนวยการก็เลยติดต่อไปที่โรงเรียนเลยพิทยาคม เพื่อที่จะให้เราเข้าขอศึกษาดูงานแล้วก็ขอเทียบเคียงหลักสูตรนะคะ
เราก็บริหารเพื่อให้ตอบโจทย์เพื่อให้เป็นที่ต้องการของผู้ปกครองที่นั่งอยู่ตรงนี้ ท้ายสุดนะครับขอขอบคุณนะครับวันนี้ท่านเสียสละเวลา นะครับทางโรงเรียนก็จะดูแลให้ดีที่สุดผู้ปกครองก็เอาใจใส่ เพื่อให้ลูกหลานของเรามีคุณภาพแล้วก็เป็นคนดีของพ่อคนแม่เป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ ท้ายสุดเขาก็จะเป็นบุคคลสำคัญของชาติต่อไปครับ